ผมเป็นช่างก่ออิฐ จารชนคนพันธุ์เดือด
จริงๆ เปิดมาด้วยตัวอย่างก็ลังเลมากแล้วที่จะดูหนังเรื่องนี้ แต่ด้วยความว่างและใช้เวลาที่เหลือก่อนออกจากเมืองเลยเลือกที่จะดูสุดท้ายแล้วมันก็คือหนังเรื่องนึงที่ผมตัดสินใจถูกแล้วล่ะครับว่ามันดูไม่มีอะไรเหมือนในตัวอย่างที่ดูแล้วจริงๆ หนัง Action สายลับ CIA ครับผม ซึ่งชื่อนี้ก็เห็นกันมาอย่างช้านาน เมื่อ background มันเกี่ยวกับองค์กรสายลับระดับประเทศ ซึ่งไม่น่าแปลกใจอะไรถ้าเราจะคาดหวังกับเนื้อเรื่องดีๆ กับฉาก Action มันๆ ที่คิดว่าหนังเรื่องนี้จะเทียบกับ Action หนังปัจจุบันนี้ได้ ต้องบอกเลยว่าไม่ครับผม มันเป็นหนังที่ดูแล้วฝืนมาก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับใครไม่ติดไม่ว่ากันแต่เรื่องนี้ฉาก Action มันมักจะสลับมุมกล้องจนน่าปวดหัว ตัดแบบสับยับยับเลย จนดูไปก็งงไปว่าเขาปล่อยให้มัน run ฉาก Action ท่าต่อสู้สักซีนหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ <laughs> เพราะว่าเท่าที่ดูมันปวดหัวมาก เนื้อเรื่องก็พอไปได้บวกกับ Action ที่ดูชวนปวดหัวแบบนี้ ก็ถือว่าหนังเรื่องนี้แทบจะไม่มีอะไรดีแล้วล่ะครับผม
มีคนพยายามจะแบล็กเมล CIA พวกเขาส่งสารพร้อมกับส่งศพมาด้วย พวกมันพยายามจะจัดฉากว่า CIA เป็นคนฆ่า
นายรู้ใช่ไหมว่านี่หมายความว่ายังไง
หมายความว่าราเด็กกลับมาแล้ว และเขามีความลับจะแฉ
หนังที่กระแสค่อนข้างเงียบตั้งแต่เปิดตัว ด้วยความยุคสมัยนี้หนัง Action มันชนกันเยอะมาก และแต่ละเรื่องก็มักจะมากไปด้วยการแสดงลีลาท่าทาง และความอลังการในการสร้างสรรค์งานออกมา ไม่ว่าจะโชว์กันตั้งแต่ teaser หรือแม้กระทั่งโชว์กันใน trailer หรือแม้กระทั่งขายกันให้เห็นในหน้าปกโปสเตอร์ แต่กลับกันหนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรแบบนั้น หนังที่เปิดมาอย่างกับหนัง Action ยุค 2000 2010 มันน่าเบื่อ มันเล่นพล็อตซ้ำๆเดิมๆ และมันเพิ่มเติมก็คือ จุดขายในตัวอย่างมันไม่มีเลย <laughs> แต่ก็เหมือนปลอบใจตัวเองแหละครับ ที่ผมเลือกเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่าผมคิดว่าในใจลึกๆนะ หนังเรื่องนี้มันอาจจะกักของอะไรไว้หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับผมสำหรับผมที่ดูจบไปแล้วก็รู้ว่า <laughs> มันเสียท่าเสียทางมันเสียทีตั้งแต่ตัวอย่างหนังที่มันปล่อยออกมาแล้วล่ะครับ โอ้โห พยายามจะหาข้อดีแล้วนะ แต่ขนาดเพื่อนผมที่ไปนั่งดูข้างๆด้วยเนี่ย ยังปวดหัวเลย ก็ถือว่าหนังไม่ดึงดูดคนดูพอสมควรเลยล่ะครับผม
เรื่องอื้อฉาวประเภทนี้อาจจะทำลายสหรัฐได้เลย
จะมีคนตายเพียบ
เราต้องจับตัวเขาให้ได้ นายรู้จักนิสัยเขาพรรคพวก เครือข่ายของเขา ฉันถึงต้องการให้นายไปกรีซกับเธอ
ท่านควรพิจารณาใหม่ ควรส่งคนที่มีคุณสมบัติดีกว่านี้ไปแทนนะคะ
ผมเห็นด้วย เธอเหยียบที่นั่นไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็ไม่รอดแล้ว
อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่ายุคสมัยนี้หนังแอคชั่นมันเยอะมากๆในหลายๆยุคสมัยก็เหมือนกัน แต่ยุคสมัยนี้มันแตกต่างออกไปตรงที่ว่าคอนเซปต์คอนเทนต์มันต้องจัดจ้านถึงจะแจ้งเกิดในตัวเองได้ เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมี action star ที่แตกต่างกันไป ซึ่งเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า จอห์นวิกเนี่ยไม่ได้ยืนหนึ่งในเรื่องแอคชั่น หรือ action star ใช่ครับทุกคนรู้จักเขา เพราะว่าหนังแอคชั่นของเขาเนี่ยมันน่าดูน่าชมสุดๆ นอกจากนั้นก็ยังจะมีหนังโลกนักฆ่าจักรวาลอื่นๆนู่นนั่นนี่เต็มไปหมด หนังแอคชั่นก็เลยชนกันไม่หยุดไม่หย่อน บางเรื่องก็สนุกบางเรื่องก็พอไปได้ แต่เรื่องนี้จุดขายนั่นก็คือการทำร้ายตัวเอง มันไม่มีอะไรทำให้เราว้าว เราอึ้ง หรือแม้กระทั่งเราสนุกกับมัน ไม่มีฉากให้น่าจดจำแล้วหนังก็จบไปแบบเฉยๆ มันเลยไม่แปลกหรอกครับที่ก่อนหน้าปี 2 ปีที่ผ่านมานี้ วงการหนังแอคชั่นมันจะชนกันเดือดมาก แต่ถ้าเปิดต้นปีปีนี้ด้วยหนังแบบนี้ คนก็คงจะลืมกันง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพูดถึงกันอีกเลยล่ะครับผม
อยากหาระเด็กให้เจอเราต้องทำให้ถูกวิธี
แบบวิธีของคุณสินะ
คุณติดต่อผมเอง ผมทำงานแบบนี้
มาพูดถึง key สำคัญที่ผมรู้สึกกับหนังเรื่องนี้กันมากที่สุดกันดีกว่านะครับผม นั่นก็คือฉากแอคชั่นที่ชวนปวดหัว มันปวดหัวจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้โม้เลย และยิ่งดูในโรงนะ บางครั้งฉากมันมืด โอ้โห ก็คือแบบตัดสลับมุมกล้องแบบ <laughs> 3-5 วิตัดที อันนี้ไม่แน่ใจว่าเวลาที่กล่าวมาถูกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือช่วงเวลานั้นอะทุกฉากแอคชั่นมันตัดเป็น10 10มุมเลย อารมณ์ประมาณวิที่2วิที่3ตัดอีกแล้ว แล้วมันเป็นอย่างนี้ทั้งเรื่อง ดีที่สุดในฉากแอคชั่นที่ผมให้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นฉากขับรถ ซึ่งมันไม่ได้ดีหรอก มันไม่ได้สนุก มันไม่ได้มันสะใจอะไรแบบนั้น แต่ที่รู้ๆคือมันดูแล้วไม่มึนหัว นี่แหละครับที่ผมยกให้มันดีที่สุด บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าการตัดสลับเยอะแยะอะไรขนาดนี้มันช่วยให้อรรถรสอะไรในการดูหนัง มันไม่ได้ให้อะไรเลย มันไม่ได้ช่วยให้ดูรุนแรง มันไม่ได้ช่วยให้เราเห็นลีลาท่าทางการต่อสู้ มันไม่ได้ทำให้เราเห็นอะไรนอกจากความสับสนเลย นั่นแหละครับ จุดตรงนี้ผมติดมากๆ และคิดว่าฉากหลังๆ ไม่น่าจะเป็น เพราะว่าหนังเรื่องนี้แม่งเป็นทุกฉากตั้งแต่ต้นจนจบ
มีอะไรให้ช่วยเหรอ
สตีฟเวล
แล้วไง
ผมเป็นช่างก่ออิฐ
ถือว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ผมให้นิยามเลยว่าเสียเวลาในการดู ซึ่งเนื้อเรื่องมันไม่ได้แย่หรอก แต่ความน่าจดจำมันไม่มีเลย มันไม่มีอะไรเลย หลังจากออกจากโรงไม่มีแม้กระทั่งความอิน ความรู้สึก ความชอบหรือความนึกคิดที่เห็นฉากแอคชั่นและภูมิใจมันไม่มี ก็เหมือนที่ผมขึ้นนิยามหัวข้อนี่แหละว่ามันเป็นหนังที่ฆ่าเวลายังไม่ได้เลย นั่นแหละครับผม นี่ก็ถือเป็นทั้งหมดของหนังจารชนโอเค มันเป็นหนังจารชนคนพันเดือด เดือดจริง ๆ ครับผม เดือดกับคนตัดต่อเนี่ยแหละครับ โอ้โห ตัดใส่ยับยับเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเอาหนังเรื่องนี้ผมว่าผมให้คะแนนอยู่ที่ 6 เต็ม 10 ที่ยังให้อยู่ในเกณฑ์นี้อยู่ก็เพราะว่าเนื้อเรื่องมันพอไปได้นะครับผม แต่ในคะแนน 6 เนี่ย มันเป็นเกณฑ์สำหรับผมที่ไม่ได้แนะนำให้ดูเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ครับผม โอ้โห ก็ถือว่าจริงๆ ผมก็ไปดูตั้งแต่มันเข้าโรงแรกๆ แล้วแหละจำไม่ได้ว่าแบบวันไหนนะ แต่นี่รู้เพิ่งมาทำรีวิวนะครับผม แต่ก็อยากให้รู้ว่าในมุมมองผมเป็นอย่างนี้จริงๆ งั้นเอาเป็นว่าก็ถือว่าจบการรีวิวเพียงเท่านี้ละกัน ถ้าสมมุติว่าทุกคนมีความคิดเห็นอะไรสามารถมาคอมเมนต์กันได้พูดคุยกันได้นะครับผม หรือว่าโต้แย้งก็ได้เดี๋ยวเอาไว้ว่าข้องใจอะไรจะได้ไปตอบคำถามกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ ติดใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่อง Myplay Safe สำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อน See you goodbye ครับผม